จะไม่ให้ทุกคนได้ฟังเดี๋ยวทุกคนจะไปโหลดของพี่กรมกันหมดนะคะเอาเป็นว่าเรามาต่อเพลงที่สองกันดีกว่ามาเยี่ยมนครศรีธรรมราชทั้งที น่าจะดีกันนะเราอ่ะ มีแฟนยัง ยัง ตรงนี้ก็น่าจะยังอ่ะตรงนี้มีเวลาไปหาแฟนด้วยเหรออยู่กรุงเทพก็เจอเนี่ยนะคุ้นๆเนี่ย น่ารักมากนะคะแฟนๆชาวนครศรีธรรมราชไปกรุงเทพก็ยังเจอกลับมานครศรีก็ยังเจอบางคนไม่ได้อยู่นครศรีด้วยอยู่สุราษฎร์หาดใหญ่ก็มาน่ารักมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจหนูทุกคนเลยพี่กรมแล้วก็เอมด้วยนะคะมาฟังที่สองกันดีกว่า ช่วยกันร้องเอ๊ะ
โอ้ย
แค่แค่สดังเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะ
สั่งให้ฉัน
เพลงอะไรวะ
ยังหวั่นไหว ที่มันยิ่งห้ามยิ่งคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว แค่ คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉัน ว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก ที่คิดเข้ามารบกวนจะสบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัว จะเพ้อพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักพอแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ ขอบคุณนะทุกคนร้องได้กันหลายคนเลยนะคะเป็นเพลงจากน้องนนท์นะคะศิลปินจากค่ายทรูแบนเอเชียฝากกันด้วยนะค่ายน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ จะสบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัวจะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักพอแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันจะอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป
สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะคะเดินผ่านไปผ่านมาสวัสดีค่ะพี่หนูนะ AF11 ค่ะ AF มีถึงรุ่น11แล้วนะคะพี่ กลับไปดูกันนะ
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักก็แต่คิดไม่จริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันไม่อย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า ขอไป โอ้ ต้องไม่พูดอะไรสักคำถ้าต้องเสียเธอ ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ
โอเคค่ะวันนี้ทูแพนเชียก็หมดลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ อ้าวเหรอจะทำอะไรจะดูเวฟเดี๋ยวฉันเวฟให้ อะไร อะไรคุณทำนะ
อย่าอย่า
เอาคุณเวฟไหมวันนี้เวฟไหม เวฟเหรอ จริงๆแล้วเอ็มเปลี่ยนซิงเกิลใหม่แล้วนะ ไม่มีเวฟแล้ว คนข้างหลังงงอะไรเวฟเวฟวะไมโครเวฟเปล่า ไม่ใช่ค่ะก็ต่อไปนี้จะเป็นศิลปินที่เป็นแชมป์ AF11 ปีนี้